มีหลายคนยังโหลด BlueStacks แล้วก็ตั้งค่า BlueStacks ให้มันลื่นๆยังไม่เป็นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีโหลดและก็ตั้งค่ากัน สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bps นะครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็สอนวิธีดาวน์โหลดนั่นแหละ แล้วก็วิธีติดตั้งวิธีตั้งค่า BlueStacks นะครับผม แล้วก็ BlueStacks ที่ผมจะมาแนะนำวันนี้จะเป็น BlueStacks เวอร์ชันล่าสุด เป็นเวอร์ชันห้านะครับ แล้วก็เป็นตัวล่าสุดเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวเดียวกับที่ผมใช้อยู่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เลยนะครับ ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่งร้อยจุดหนึ่งพันยี่สิบ นะจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ก็ วิธีการดาวน์โหลดเข้ามาที่หน้า Google ครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า BlueStacks ห้า นะครับ เราก็จะเจออันแรกเลยนะครับ หรือว่าอันที่สองก็ได้ เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน เหมือนกันนะครับ กดไปที่อันแรกเลยก็ได้นะ แล้วก็กดดาวน์โหลด BlueStacks ห้า ตรงนี้ นี่มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วกดคลิก แล้วกด yes ไป นะครับผม จากนั้นเราก็มันจะมีปุ่มฟ้าๆใหญ่ๆตรงนี้นะครับ แต่อันนี้ผมคือติดตั้งมาแล้ว เรากด ปุ่มสีฟ้าอันนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม อย่างอันนี้ผมมีที่ติดตั้งอยู่แล้วนะครับ เราก็กดอัปเดตไปนะครับ ใครที่ยังไม่มีติดตั้งก็กดปุ่มสีฟ้าใหญ่ๆไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีคำว่าติดตั้ง แล้วก็กดต่อไปต่อไปต่อไปเรื่อยๆ นะครับผม แต่ว่าอันนี้ผมมีอยู่ละ ผมก็กดอัปเดตไป นะครับ BlueStacks ห้า มันกินแรมน้อยมากๆเลยนะครับ ใครที่แรมแปด แรมสี่ อะไรเงี้ย ผมว่า BlueStacks ห้า น่าจะดีกว่า นะครับ แล้วก็น่าจะดีที่สุดด้วย โอเคครับผม เวลาเราติดตั้งเสร็จหรือว่าเราอัปเดตเสร็จมันก็จะเด้งเข้ามาในเกมเลยนะครับ เด้งเข้ามาในโปรแกรมเลย เนาะวิธีการที่จะตั้งค่า BlueStacks นะครับ ก็เนี่ยจากเมื่อกี้เป็น ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่งร้อย ใช่ไหม อันนี้เป็น ห้าจุดสองจุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ ละ เห็นไหมครับ แล้วก็เป็น เอ็น สามสิบสอง เหมือนเดิม เดี๋ยวเราเข้าเกมก่อนดีกว่า พอเราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ ไปตรงนี้นะครับ รูปสามขีดมีเขียนเขียนว่าเมนู แล้วก็ไปตรงคำว่าการตั้งค่า วิธีการตั้งค่านะครับ ใครที่ แรมแปด หรือว่าแรมสิบหก เนี่ย ก็ตั้งค่าตามผมได้เลยนะครับ แรมสิบหก ก็ตั้งค่าตามผมได้เลย ส่วนใครที่แรมแปด แรมสี่ หรือว่าแรมน้อยๆก็ ลองปรับปรับดูนะครับ อันนี้เป็น ซี พี ยู นะครับผม ซี พี ยู ผมปรับ สูงสุดเลยก็คือ สี่ core แรมก็ปรับสูงสุดเหมือนกัน สี่ core นะครับ frame rate ปรับเป็น สองร้อยสี่สิบ แล้วก็เปิด High Frame Rate ด้วยนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ ไม่งั้นมันก็จะ lag เหมือนเดิม นะครับผม จอแสดงผล ปรับเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ แต่ว่าถ้าใคร lag ก็ปรับเป็น หนึ่งแปด อันนี้ก็ได้ หนึ่งสองแปดศูนย์ นะครับผม แต่ว่าผมปรับอันนี้นะครับ แล้วก็ ดี พี ไอ อันนี้แล้วแต่ คนชอบแบบไหนนะครับ ผมชอบอันกลาง สองร้อยสี่สิบ ผมคิดว่ามันโอเค นะ แล้วก็กราฟิกครับ ปรับเป็นรองรับการใช้งาน OpenGL นะครับ อย่าปรับ DirectX นะครับ ถ้าปรับ DirectX นี่คือแบบ lag มากๆเลย เนาะ จี พี ยู in use ก็ ติ๊กถูกไว้นะครับผม ตรงนี้ติ๊กถูกไว้ ปึ๊บข้ามไปนะครับผมมาที่ device setting นะครับผมตรงนี้แหละสำคัญเลยนะครับให้ปรับเป็น ASUS Lock นะครับ ให้ปรับเป็น ASUS Lock อันนี้ เพราะว่าถ้าไม่ปรับอันเนี้ยอันอื่นมันจะแหลก นะครับอันอื่นมันก็จะแหลกแล้วก็มันก็จะไม่มีผล ไปหมดเลย แล้วก็มาที่ขั้นสูง ตรงนี้ นะครับ ปรับแสดงเอฟเฟกต์เมื่อแตะ นะครับแล้ว FPS มันก็จะพุ่งเป็นสองร้อยเลย นะครับตรงนี้ FPS พุ่งเป็นสองร้อยเลยนะ แค่นี้แหละนะครับหลังจากนั้นก็ก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลงไป เข้ามาข้างในนะครับวิธีการตั้งค่า ไปที่ กราฟิกนะครับ สองอันแรกเราปรับระดับสูงนะครับเพื่อให้ frame rate มันเด้งสองร้อย เนาะแต่ว่า Shadow ผมปิดไว้แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็เปิดบางคนก็ปิดแต่ผมปิดเพราะผมรู้สึกว่าไม่มีประโยชน์ นะครับ frame rate อันนี้สำคัญเราก็ต้องปรับสูงเหมือนกัน ไม่งั้นภาพมันก็จะกระตุกกระตุก นะครับตรงนี้สำคัญอันนี้ฟิลเตอร์นะครับถ้าใครที่การ์ดจอไม่แรงแนะนำให้ปรับเป็นปกติ นะครับผมแต่ว่าผมจะปรับสดใสเพื่อที่จะได้เห็นแสงเงานิดหน่อย นี่เราลองมาในห้องยิงนะครับสังเกตด้านล่างซ้ายนะครับมันจะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเห็นไหมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เห็นไหมครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามันก็เด้งเด้งอย่างนี้อยู่เรื่อยๆครับเด้งอย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะเห็นไหมสองร้อยเด้งไปสองร้อยครับเมื่อกี้ เห็นไหมสองร้อยยี่สิบหกเมื่อกี้นะครับ นี่เห็นไหมครับเด้งสองร้อยเรื่อยๆเลย เด้งสองร้อยเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ เราไปปรับกันดูนะครับใครที่ปรับได้ปรับไม่ได้ยังไงก็ คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลย นะครับขอขอคอมเมนต์ที่มีสาระนะครับก็จะตอบ <laughs> นะครับผมสำหรับการติดตั้งแล้วก็การตั้งค่าก็มีแค่นี้เลยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับใครที่ใช้ได้แล้วก็หายแหลกคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ